ถึงบ้านแล้วค่ะ 4 โมงเย็นพอดี 5 ต้นนะคะ เดี๋ยวเราไปถอดรากดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไง ถึงบ้านแล้ว 3 4 5 ต้นนะคะ กุหลาบมาใหม่ค่ะ มาโชว์น้องใหม่นะคะ จะทำการปลูกด้วยค่ะ ปลูกเลยนะคะ จะเอาลงตรงนี้ละค่ะเนี่ย แถวๆนี้ที่มันไม่สวยจะขุดออกมานะคะ แล้วก็จะเอาพวกนี้ลง เดี๋ยวหนูไปถอดรากให้ดู ตอนนี้หนูเคาะออกจากกระถางแล้วนะคะ 4 ต้นเหลือไว้ต้นหนึ่งไว้ให้ดู อันนี้ Eden Rose นะคะ หรือที่เขาเรียก pink อะไรนะ pink Eden นั่นแหละค่ะเนี่ย มันจะมีชมพูขาวนะคะ แล้วก็สี อะไรอะสีชมพู สีขาว สีครีมค่ะ มันจะมี3สี เนี่ยปรากฏว่ามีอยู่2กระถางมีหนอนออกมาด้วย ตัวด้วงนั่นแหละค่ะ ตัวด้วงนี่ อันนี้ไม่ได้เลยนะคะ เนี่ยมันกินรากกุหลาบเนี่ย เห็นไหมเนี่ย หนูเคาะออกมาจากต้นนี้มาแล้ว1ตัว อันนี้ไม่มี แล้วก็กระถางนี้มา2ตัวเลยค่ะเนี่ย นี่ค่ะ เคาะเสร็จหนูก็จะเอา เคาะดินออกให้หมดแล้วเอาน้ำฉีดนะคะ น้ำฉีดให้เรียบร้อยนี่ค่ะเคาะนี่ค่ะรากเขารากที่เข้ามา ต้นของปีที่แล้วนะคะ เนี่ย เป็นต้นของปีที่แล้วถือว่าดีค่ะ หนูจะเคาะดินออกให้หมดแล้วก็เอาน้ำฉีดน้ำล้างดีๆนะคะ เนี่ยออกมาแล้วไอเนี่ย กินรากกุหลาบนะคะ รากต้นไม้เนี่ย มันกินทุกรากแหละ นี่ค่ะ ถือว่ากิ่งก้านแข็งแรงนะคะ เนี่ยกิ่งใหญ่มากเนี่ย อยู่กับเรามันจะรอดไหมแค่นั้นแหละ ซูรูบาร่านะคะ ได้มา5ต้น สีขาวน่าจะ2ต้นนะคะ สีขาวนี่2ต้น นี่ค่ะ สีขาว เนี่ย หนูกะว่าจะสีขาวนะคะ สีขาวจะเอาปลูกตรงนี้นะคะ ปลูกตรงนี้2ต้น แล้วก็โอลิเบียนี่ไม่ค่อยแข็งแรงก็จะเอาต้นอื่นทับลงไปเลย แต่ว่าไม่ขุดออกนะคะ จะเอาอย่างอื่นทับลงไป จะเอาลงนี้2ให้เต็มเลยค่ะเนี่ยให้เต็ม นะ จะปลูกตรงนี้ให้เต็มเลย2ต้น ก็จะเอาซุ้มที่เรามีอยู่ไซส์60มาลงตรงนี้นะคะ เอาสีขาวลง แล้วก็ สีเหลืองหรือเปล่าลงตรงนี้นะคะ นี่ค่ะให้เต็มเลยเนี่ย ตอนนี้ว่างค่ะ แล้วก็เพราะมันมี5ต้นใช่ไหมคะ เหลือ3ต้นจะเอามาลงตรงนี้ค่ะ จะเอาต้นที่ไม่แข็งแรงออก จะเอาต้นนี้ออก แล้วก็อีก1ต้นนี่ค่ะเนี่ยที่ไม่แข็งแรงตรงนี้ออกนะคะ เนี่ยจะเอาออกปลูกถี่มากเลยค่ะ ปลูกถี่มากเลย จะขุดออกนะคะ แล้วก็เอาลงตรงนี้นะคะ ไอ้ต้นที่มันแข็งแรงหนูก็จะปล่อยมันไป จะขุดอันนี้ออกนะคะ จะเอาลงตรงนี้ละค่ะเนี่ย จะเอาลงตรงนี้ นี่4 โมงแล้วจะเสร็จหรือเปล่าไม่รู้เลย จะเอาแล้วก็ขุดไปใส่กระถางไว้ก่อนนะคะไอ้พวกที่ขุดออกเนี่ย โอเคค่ะ เดี๋ยวมาทำการเอาดินออกนะคะ เนี่ยไอ้นี่จะเดินหนีแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ กุหลาบที่ได้มาใหม่5ต้นนะคะ อวดน้องใหม่ค่ะ น้องใหม่5ต้น ตายตาย เอาไปปล่อยไหนดีอ่ะ ก็อันนี้เอาไว้เขี่ยนะคะเนี่ย ผมจะเอาไว้เขี่ยแบบนี้ นี่ค่ะ ขูดออกให้หมดเลยค่ะเนี่ย ถามว่าดินเก่าใช้ไหมได้ไหมก็ได้อยู่นะคะแต่ต้องเอาไปตากแดด โรยยาแล้วตากแดดดีๆนี่ เขี่ยปุ๊บออกมาเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะแสดงว่าเขาไม่ได้โรยยาในดินเลย มาอยู่กับเราจะรอดไหมก็ภาวนาให้รอดนะคะภาวนาให้รอด นี่ค่ะเดี๋ยวทำการเขี่ยแบบนี้ทุกต้นนะคะเนี่ย เอาไอ้นี่แหละค่ะเขี่ย เขี่ยเสร็จค่อยเอาน้ำฉีด มีพลาสติกตรงนี้ก็แกะออกนะคะเนี่ยหนูจะแกะออก ไม่งั้นมันจะนิ่งค่ะมันไป มันไม่เปื่อยใช่ไหมคะ เนี่ย เขี่ยออก ไม้นี่ก็เดี๋ยวเอาออกค่ะ ตอนนี้ทำมือเดียวไม่ถนัด อันนี้รากดีมากเลยค่ะเนี่ย อันนี้หนามกุหลาบไม่ค่อยมีนะคะต้นนี้ สีอะไรไม่รู้ หนามกุหลาบน้อยจังอ๋อสีขาวค่ะนี่ สีขาว ขาวแบบนี้สีชมพู แล้วก็น่าจะเป็นสีเหลืองเนี่ยค่ะเหลืองเหลืองอมชมพูก็สีขาวสีขาวสองต้นนะคะเหมือนกัน หนามน้อยมากเลยค่ะเนี่ยหนามไม่ค่อยมี แต่อันนี้หนามโอ้น่ากลัวมาก หนามน่ากลัวมาก <coughs> นี่แหละค่ะ ยาวนะคะเนี่ยเม็ดกว่าๆหรือ2 เม็ดได้เลยค่ะแต่ละต้นถือว่างาม อันนี้ยิ่งหนามดุมากเลยเนี่ย ซื้อทุกปีไม่รอด <laughs> ปีนี้จะรอดไหม แนะนำให้ใช้ ไอถุงมือนะคะถุงมือต้องมีนะคะ ไม้เขาก็เอาออกซะ ไม้ยังใช้ได้นะคะไม่ได้ทิ้งนะคะ เก็บไว้ ไม่ใช้ได้ ดินนี้ต้องเอาไปตากก่อนนะคะอย่าเพิ่งไปผสมกับคนอื่นนะ อย่าโรย นี่ เสร็จแล้วค่ะเนี่ยประมาณนี้ ก็ไม่แน่ใจเอาไปล้างน้ำฉีดน้ำล้างอีกทีหนึ่งนะคะเนี่ย เราไม่แน่ใจเนี่ยค่ะเนี่ย มีไอ้พลาสติกตรงนี้แกะออกค่ะ แกะออก รีบกลับเลยค่ะได้ไปร้านเดียวนะคะร้านที่สองไม่ได้ไปเพราะนี่ก็ เข้ารถไม่ได้ละเดี๋ยววันหลังค่อยไปค่ะ วันหลังค่อยๆไปเพราะซื้อมาพร้อมกันแล้วบางทีคิดไม่ออกว่าจะปลูกตรงไหน ตอนนี้ก็ยังคิดไม่ออกอยู่เนี่ย อันนี้สีขาว รากสวยดีงามค่ะต่อไปก็จะอธิษฐานแล้วนะคะ ขอให้รอดขอให้รอด หอยละโอเคค่ะเดี๋ยวหนูจะไป ทำการเตรียมดินเตรียมไม่ใช่เตรียมดินหรอกดินเนี่ยมันผสมไปแล้วหนูขุดๆแล้วก็ปลูกได้เลย โอเคนะคะ มาเจอกันค่ะที่ร้าน นาบาน่าซาโตนะคะนาบาน่าซาโตใครอยู่ใกล้ๆก็แวะมาค่ะ มิยาเก้นมิยาเก้นใกล้ๆกับนาโกย่านี่แหละ นี่ค่ะอุ้ย สีขาวกับสีเหลืองจะปลูกตรงนี้นะคะวางเรียบร้อยแล้วแล้วก็จะขุดดินเลยค่ะเพราะว่า อันนี้ใส่ปุ๋ยใส่ยาเรียบร้อยแล้วขุดแล้วก็ปลูกได้เลยนะคะแล้วก็จะเอาซุ้มแบบนี้มาใส่ วันนี้จะเสร็จหรือเปล่าไม่รู้นะคะ มาขุดดินกันเลยค่ะ ขุดไม่ลึกหรอก 30-40 เซนเนี่ยแหละค่ะ หนูเอาซุ้มมาแล้วนะคะเนี่ยซุ้มร้อยไซส์160 เซนนะคะเอามา2อันมีอยู่พอดีค่ะที่บ้านมีอยู่3อันมีอันนี้แล้วก็อันนี้ก็จะปักให้มันเท่าๆกันนะคะ ปีหน้าฟ้าใหม่นะคะถ้ามันสวยมันรอดมันไม่ตายแล้วค่อยเปลี่ยนเป็นไซส์2 เมตรก็ได้ค่ะ เอา160มาปักก่อนก็คงพอดีค่ะกิ่งก้านในนี้ก็ เราก็เขาเรียกอะไรอะจับให้มันมัดให้มันได้กับซุ้มนี่แหละค่ะไม่เป็นไร160 เซนนะคะเต็มพอดีค่ะ เบียดเบียดกันไปค่ะโอลิเบียมันไม่ค่อยแข็งแรงหนูก็เลยเบียดใส่ตรงนี้ไม่เป็นไรโอลิเบียเป็นกุหลาบทรงพุ่มหรือกุหลาบกึ่งเลื้อยนะคะถ้ากิ่งมันยาวมันใหญ่ก็เป็นกึ่งเลื้อยได้ ถ้ามันไม่ใหญ่ไม่ยาวเราก็ตัดให้มันเป็นพุ่มได้ไม่เกะกะ ไม่เป็นไรค่ะอาจจะบอกว่าอ้าวทำไมปลูกเบียดกันขนาดนี้ คือมันไม่โตค่ะมันไม่โตมันอาจจะไม่รอดก็ได้ก็เลยปลูกไปก่อนนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ กิ่งก้านไหนที่เรามันไม่แข็งแรงมันเล็กเราตัดทิ้งก็ได้นะคะตอนนี้ยังไม่ได้ตัดค่ะเดี๋ยวจะปักซุ้มก่อนถึงจะมัดกิ่งอีกทีหนึ่งนะคะ มาประกอบซุ้มกันก่อนค่ะ ตอนนี้ปักซุ้มแล้วนะคะ ปักซุ้มลงเรียบร้อยแล้ว ได้ประมาณนี้ แต่ยังไม่ได้มัดกิ่งนะคะ นี่ค่ะ กิ่งกุหลาบก็ให้อยู่นอกซุ้มนะคะ ปักลงไปเรียบร้อยแล้ว2 อันค่ะ เป็นไงตอนนี้ก็รู้สึกจะเบียดกันมากเลยค่ะ เบียดกันเต็มเลยนะคะโซนนี้ อยากให้เต็มค่ะ อันนั้น2 เมตรนะคะ สีเหลือง เพราะว่ากิ่งมันใหญ่มันเยอะค่ะ นี่ค่ะ 1 2 3นะคะ เสร็จแล้วปักซุ้มทีนี้ก็ต้องหาเสาแบบนี้ <laughs> มาปักอีกทีหนึ่งนะคะ กันลมกันฝน จะอยู่ได้นานๆค่ะ โอเคค่ะ ประมาณนี้ ปักไปก่อนค่ะ ตอนนี้ไม่รู้จะได้มัดหรือเปล่า